พระทำบุญ ปีที่แล้วเราก็มาใช่ไหม มาวัดอะไรบ้างปีที่แล้วหลายแล้วปะ วัดนี้ด้วยนะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบค์เกอร์สายแบกนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันเกิดของเราเราจะไปไหนบ้างไปทำอะไรบ้าง ไปกับใครไปกับนี่ วันนี้เราจะไปกันที่อยุธยานะครับไปไหว้พระทำบุญกันสักหน่อย อากาศก็ร้อนนะครับวันนี้ แดดแรงมาก ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันไปก่อนนะครับตอนเช้าๆรถติด เช้าแล้วเหรอ จะ10 โมงแล้ว รถติดมากครับวันนี้ ให้ดู โอ เคเดี๋ยวเราเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวชมกันระหว่างทาง เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปทางมอเตอร์เวย์นะครับบางปะอิน แล้วก็เราก็จะไปลงกันที่ เขาเรียกอะไรวะ ลงอะไรวะตรงนั้น
อยุธยา
วังน้อยใช่วังน้อย ครับผม ปีนี้ก็
เร็วนี่ไหม
ใช่ ปีนี้ก็อายุ30กว่าขวบแล้วนะครับ เกิน กว่าเท่าไหร่ไปไม่รู้ไม่อยากให้คนซื้อหวย
30
ตอนนี้เราอยู่บนมอเตอร์เวย์นะครับเส้นบางปะอินตอนนี้เราน่าจะ ถึงธัญญะแล้วมั้ง ครับธัญบุรีครับผม ตอนนี้เหมือนนาเขาเริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับแถวๆเนี้ย มีนกกระยางด้วยสวยดีนะแถวๆเนี้ย สวยค่ะ ก็อีกประมาณไม่กี่กิโลแล้วฮะประมาณ40โลก็ถึงนะครับ จุดหมายแรกเราจะไปกันที่วัดใหญ่ ก็เดี๋ยวเราจะ อยากไปวัดที่แบบไม่ค่อยมีคนเยอะๆเลยนะวัดมันมีวัดร้างเยอะนะที่อยุธยา เดี๋ยวเรา ก็เดี๋ยวตะเวนดูกันก่อนครับขับเรื่อยๆไปดู ไปให้อาหารปลาไหม วัดพนัญเชิง หรือเปล่าวะจำไม่ได้เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งว่าจะให้ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ แม่บ้านเขา ดูพวกอะไรนะร้านอาหารของกินไว้เยอะเลยครับเห็นแชร์อยู่ใน Facebook เพียบเลยอะ
เฉย
แชร์เฉยๆฉันต้องได้กินประมาณนั้น <laughs> ใช่ไหม
แชร์เฉย
วันนี้แดดดีมากครับแดดจ้ามาก บอกเลยว่าร้อนจริงๆอ่ะวันนี้ดูแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับเรามาทำบุญนะครับทำบุญวันเกิดเรา ปีนี้ ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านพ้นไปมีแต่เรื่องสิ่งมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ขอให้ประสบความสำเร็จในการงานอาชีพต่างๆด้วยนะครับ สาธุสาธุ ตอนนี้เราถึงวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะครับผม มากับแดดเลยจ้า ร้อนมากเลยอะรู้สึกอะ วันนี้ก็คน เข้าวัดแล้วร้อนเลยอะนี่นะครับวัดใหญ่ชัยมงคล ก็ เดี๋ยวเราลงไป
เขาจะยิ้มทำไมวะ
เป็นไร นี่นะครับเราอยู่วัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะ ตอนนี้ คนเยอะเหมือนกันนะครับคนเยอะเลย เดี๋ยวเราเดิน ไปไหว้พระกันก่อน
ศาลาจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านนอกนะคะ มองออกไปได้ถึงจุดคัดกรองนะคะ
ถอดรองเท้าก่อน เดี๋ยวเราไปเดินชมวัดกันนะครับ ไปที่ พระเจดีย์กัน มีทัวร์จีนครับตามมาด้วย ข้างหลัง <laughs> ชี่เฉียงเฉียงเหรอ ชี่ฉิวบ่
继续。
<laughs> ยังยองฉี เหี้ย
我爱你。
นี่บอกมา เราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
ขึ้นเหรอ
ขึ้น
ไม่ใช่มีอะไร
เขาชอบขึ้นเขาชอบขึ้นไปดู
ไม่อุ้มไม่อุ้มถ้าอุ้มถ้าอุ้มลงเลย แล้วขึ้นแค่นี้ มันก็ลงนะถ้าอย่างนั้นลงนะ ก้าวขึ้นไป
สูงเกินไป
อะไรนะ
นี่นะครับมาแล้วครับไอ้นี่อะไรนะ หมูตุ๋นใช่ปะ
หมูตุ๋นหม้อไฟ
หมูตุ๋นหม้อไฟนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อตุ๋นผัดกะเพรา
อันนี้เนื้อตุ๋นกะเพรา
หมูตุ๋นผัดกะเพรานะครับของขึ้นชื่อที่นี่ อร่อยไหม
ชิม
ลองชิมดูนะครับ โอ้มืดเลยอะหน้ามืดอะ
ไข่วิดีโอ
ใช่ หน้าเต็มจอเลยอะ
ไม่ได้ชิม
ชิมดูดิ ตาก รอด นอน
กะเพราด้วย
งอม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 เป็นไงครับ อร่อย โอเคชิม ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดมหาธาตุ วัดที่มีเศียรพระที่ดังไปทั่วโลกนะครับอยู่ในต้นโพ เราเดินเข้าไปกันก่อน10 บาทมั้งรู้สึกว่า
เรื่องอะไรยาก มันก็ใช่แต่มันไม่ใช่ ถ้าเธอ
ร่มรื่นดีนะครับที่นี่ อุทยานประวัติศาสตร์วัดมหาธาตุ เดี๋ยวเราเช็คอินกันก่อนแป๊บหนึ่ง นี่นะครับเช็คอินกันก่อนไทยชนะมาทุกที่นะครับเราต้องเช็คอินกันก่อน ป้องกันโควิด โอเค เราก็ไปซื้อ บัตร เข้าข้างในกัน นี่รปภ.ไม่ใช่
ของคน
ครับ บัตรนี่นะครับบัตร ใช่เลย โอเค ระวังเหยียบ
แล้วเราก็ไปแต่ง
ไปอีกวัดหนึ่งไหมวัดใหญ่ ร่มรื่นดีนะครับวัดนี้ ใหญ่มากใหญ่มากครับ วัดใหญ่มาก
ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
เดี๋ยวเราไปที่เศียรพระกันนะครับ อากาศเย็นสบายครับประมาณ18องศา <laughs> ประชดเลย นี่นะฮะ
เป็นพระที่สมบูรณ์ที่สุด
ใครวะ พี่ป๋องนวัด
ฮะ
พี่ป๋องนวัด
พี่ป้อง
เอาพี่ป้องนวัด
ไม่มองกล้อง ตัวจริงอย่างหนุ่มเลยอ่ะตัวจริงหนุ่มกว่าในกล้องอีก
ในทีวี
หมูตัวใหญ่มากเลยอ่ะ สูงล่ำเลย
นี่ไงสูงล่ำ <laughs> นี่ครับคนข้างดาราครับ
ถ่ายรูปกับ
คนข้างดาราครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปนี้ก่อน
เนี่ยเราต่อทางไหนวะ
เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวัดมหาธาตุ หลายแล้ว เตรงเตรงเตรง วันเกิดทุกปีนะครับจะมาที่อยุธยาเสมอนะ ไหว้พระทำบุญ ปีที่แล้วเราก็มาใช่ไหม มาวัดอะไรบ้างปีที่แล้วหลายแล้วปะ วัดนี้ด้วยนะ
ใหญ่ก็ไป
วัดใหญ่ใช่
ที่แล้วไปหลายที่เลย ที่นี้ก็ไป
ปีที่แล้วเราตามรอยกาลเกตด้วยใช่ไหม
ใช่
เราตามรอยกันแม่กาลเกตไปวัดหลายวัดเลย
ทีนี้ก็ตามอีก ไปไหนนะ
เดี๋ยว เราไปวัดอะไรนะที่อาจารย์ พระเดชอยู่ ชื่อวัดอะไรแล้วนะ จำไม่ได้เดี๋ยวหาดูใหม่จำไม่ได้แล้ววัดอะไร
ท่ากาลัง
ไม่ใช่ท่ากะร้อง นี่บูรณะใหม่นะครับตามกาลเวลา ผุพังไปเยอะแยะเลย กับเมื่อก่อน อากาศเย็นจังเลย สวยไหม สวยค่ะ ไปฝั่งไหน ไปครับไปวัดพนัญเชิงกัน ให้อาหารปลา ตอนนี้เราถึงวัดพนัญเชิงนะครับมาแวะให้อาหารปลากันหน่อย ไปเดี๋ยวไปตรงท่าอยู่ข้างหน้า ใช่เรือทุกทราย อากาศร้อนมากลมร้อนลมเย็นในอากาศแดดร้อน คนเยอะจัง มาให้อาหารปลาเต็มเลย นี่ก็ได้ โอ้ดูดิเต็มเลยอ่ะ ดูลูกมันด้วยมีลูกมันด้วยอ่ะ นี่ครับผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่ ยังคือกลัวลื่นครับลื่นบ่อยจนกลัวไปแล้วครับ ดูครับดูการเดินครับค่อยๆย่องครับ อุ้ยร่วง ปลาเยอะมากเลย ดูดิ
นี่ปลาอะไร
ปลาสวาย ชิมดูก่อนนี่กินได้ไหม ปลาเยอะมากเลย มีเฮ้ยเมื่อกี้เห็นมีปลาม้าด้วย
ปลาแน่นมาก
กินแล้ววันเงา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  นอนกินเลยอ่ะ หงายท้องกินอ่ะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านโปรตุเกสแล้วนะครับเรามาดูสมัยก่อนกันนี่ รู้สึกว่าจะเป็นที่ฝังศพนะ ของชาวคริสเตียน นี่นะครับ สมเด็จพระพี่นางเจ้า ฟ้ากัลยาณิวัฒนา โปรตุเกสวันที่2 8ตามนี้นะครับโอเค นี่ฮะเข้ามาแล้วฮะ เหมือนเขาสร้างครอบเอาไว้นะครับ นี่คือเป็นโครงกระดูกนะ ที่เขาฝังกันไว้ นี่คือเป็นกระดูกของปลอมนะครับ นี่คือของปลอม ของจริงอยู่นี่ครับ นี่ครับของจริงอยู่ข้างในนี้ นี่คือของจริงนะครับกระดูก นี่นะครับที่เขาขุดค้นพบนะครับ นี่คือของจริงกับพวกข้อนิ้วต่างๆนะครับ เป็นหลุมฝังศพเหมือนว่าจะซ้อนกันนะ เนี่ย หลายๆหลุมเลย ไม่ค่อยมีคนมานะครับที่นี่ ผมก็ว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ สมัยก่อนนะ ยังเยอะเลยครับ